ที่ทางปั๊มเชลโชคนำชัยถนนเลี่ยงเมืองบายพาสโคกสุวรรณของเรา มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เมื่อคุณลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีค่าแรงฟรีไส้กรองค่ะ มีเช็คระยะ สิบ จุด เที่ยวก่อนเดินทางเที่ยวช่วงสงกรานต์นะคะ เมื่อคุณลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ปั๊มเชลโชคนำชัยของเรา มีเช็คก่อนเดินทางให้ฟรี สิบ จุดนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเตรียมรถในการเดินทางช่วงสงกรานต์ของเรานะคะ โปรที่สองนะคะ เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปขั้นต่ำนะคะ ห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณลูกค้ามีสิทธิ์ลุ้นนะคะ รางวัลที่หนึ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า รางวัลที่สองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้า รางวัลที่สามจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์มูลค่า สองร้อย บาทนะคะ สามรางวัลนะคะ ที่สถานีบริการเชลโชคนำชัย ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสโคกสุวรรณของเรานะคะ รีบมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ